เรากลับเข้ามาที่สวนหลวงนะครับ ปั่นเพลินๆสบายๆนะ ไม่ต้องเจอความวุ่นวายข้างนอก เข้ามาเจอกับ เจนะครับ สวัสดีครับ ทีมเอนโซนะครับ คนหนึ่งตามมานะครับน้องจิ๊บนะครับ เดี๋ยวไป ร้านกาแฟ เดี๋ยวผมอาสาพาไปเอง
ส่วนใหญ่ก็ปิด
โอเค เมื่อกี้คุยกันไปเกือบชั่วโมง แต่ไม่ได้กดอัดนะครับ <laughs> เอาใหม่
เป็นเทคสอง
แล้วเป็นเทปสอง โอเค เดี๋ยวก่อนนึกก่อนก็คือ อันนี้อยู่กับน้องเจนะครับ เมื่อกี้เจอกันที่สวนหลวงเนาะ
สวัสดีครับ
แล้วก็ตอนนี้มาร้านกาแฟ Somewhere Home Cafe นะครับ ก็ใครอยู่แถว พัฒนาการ เข้ามาทางซอย 30 หรือซอย 32 เนี่ยก็ลองหาดูร้านกาแฟนี้ก็เด็ดเหมือนกัน ก็เลยอยาก ชวนเจคุย เพราะว่านานๆทีก็ได้เจอกันได้ปั่นด้วยกัน แล้วก็มานั่งกินกาแฟอะไรเงี้ยครับ คืองี้ พี่เห็นใน Facebook เห็นอะไรเงี้ยครับ ก็คือทีมที่เจอยู่ตอนเนี้ย ก็คือทีมเลนโซ
ใช่ครับฮอนโซ
แล้วแบบคือชอบดูแบบความเท่ความ อะไรแบบเนี้ยแบบชุดสวยอะไรเงี้ยก็เลยอยากรู้ว่าแล้ว เรามีคอนเซปต์ในการออกแบบชุดอะไรยังไงอะไรเงี้ยครับ หรือว่าแบบทีมเลนโซคืออะไรแบบไหนยังไงอย่างเงี้ยครับ
อืม ก็ อาจจะที่มาที่ไปแล้วกันพี่ก็คือ
ครับ
ก่อนหน้านี้มันเหมือนกับทีมจริงๆมีมานานแล้วอะครับแล้วก็อาจจะแบบว่าไม่ได้
อืมอืม
active กันนิดนึงอาจจะเพราะว่าช่วงโควิดอะไรเงี้ยแต่ว่าโอเคตอนนี้คือมีเวลากลับมาซ้อมกลับมาอะไรกันอะไรเงี้ยคือก็ต้องบอกก่อนว่าเราก็ไม่ได้เป็น
ครับ อืม
feel แบบนักกีฬาอาชีพแต่ว่าอาจจะเป็นคนที่แบบชอบปั่นจักรยานกันมากๆอย่างเงี้ยที่แบบ
อืมอืม
มีเวลาซ้อมเยอะหน่อยอะไรเงี้ยครับอยากจะแข่งขันอะไรเงี้ยครับก็กลับมารวมตัวกัน
ครับ อืม อืม
แล้วทีนี้ ก็เลยทำเสื้อทำอะไรเงี้ยทำอะไรเหมือน revamp แบรนด์ให้มันชัดเจนมากขึ้นว่าในความเป็นทีมครับ
ครับ ครับ
แล้วก็บวกกับมีผู้ใหญ่ใจดีเป็นสปอนเซอร์อะไรเงี้ยเข้ามาครับก็ เลยพยายามแบบว่าจะเอาทุกอย่างเนี่ยให้มันดูเป็นรูปเป็นร่างทำมันเป็นคอนเซ็ปต์
อืม ครับ
ใส่ลงไปในเสื้ออะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ผมว่าดูว่า
ครับ
มันก็เป็นการแบบตอกย้ำความชัดเจนว่าเฮ้ยมันทีมกลับมาแล้วนะอะไรเงี้ยครับกลับมาซ้อมกลับมาแข่งกันเหมือนแต่ก่อนละอะไรเงี้ยครับ
อืมอืมอืม อืมอืม ครับอืม เห็นชุดทีมเห็นอะไรเงี้ยคือโดยส่วนตัวเลยพอเห็นแล้วแบบบอกตรงๆแล้วเฮ้ยเราเห็นอะเรายังอยากใส่ชุดอะไรแบบนี้เลย ก็เลยแบบอยากรู้ว่าแบบเจมีความเห็นยังไงในการแบบเวลาเราจะออกแบบชุดทีมอะไรเงี้ยให้มันมีความเท่ให้มันรู้สึกว่าเอ้ยเราจะได้แบบอยากใส่อะไรอย่างนี้ไหมอะไรเงี้ย
<laughs> เออจริงๆมันอาจจะแบบว่า background ผมอาจจะเป็น graphic design อะไรเงี้ยด้วยครับมันก็เลยเหมือนแบบพยายามจะเอา
อืมอืมครับ
sense พวกเนี้ยเข้ามาแล้วก็บอกกับผมว่าไอ ชุดทีมถ้ามันเท่อะ
อืม
หรือมันดูดีมันใส่รวมกันเยอะๆแล้วก็
อืม
ออกมาซ้อมด้วยกันปั่นรวมกันอะไรเงี้ย as a team เงี้ยมันก็อาจจะมีความแบบ
อืมอืม
เขาเรียกอะไร inspire ตัวเราเองด้วยเนาะ
ครับ
หรือถ้าให้ดีก็คืออาจจะ inspire คนอื่นด้วย
อ่าอ่า
<laughs> ให้เกิดแบบว่าเอ้ยอยากจะมาเล่นกีฬานี้อยากมาซ้อมให้มันจริงจังปั่นในรูปแบบทีมมันก็ดูเท่ดีนะอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม อืม อ่า
ก็เลยอยากจะเหมือนทำให้ตรงเนี้ยให้มันชัดเจนขึ้น
อืมอืม
อ่า เลยลองพยายามทำดูแล้วก็ ยึด concept จริงๆมันก็คงตามตัว พูดตรงๆก็คือพวกสีพวกอะไรเงี้ยมันก็คงต้องตามตัวสปอนเซอร์เนี่ยแหละ
อืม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 ครับ
มันก็คือคนที่เขาสนับสนุนเราอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเราก็พยายามเอาทุกอย่างนะ
อ่า
เกลี่ยมันให้มาให้มันวางตำแหน่งโลโก้หรือแบบทุกๆอย่างในดีไซน์มันออกมาให้มันดูดีที่สุดในแบบที่เราชอบด้วยอะไรเงี้ยครับประมาณนั้นครับ
อืม อ่า อืมอืม
อืม
เออลืมไปเลยว่าอยากรู้มานานแล้วอันเนี้ย คือ Lenso เนี่ยคือล้อแม็กถูกไหมครับ
ใช่ครับก็คือหลักๆก็คือมันเป็นแบรนด์ล้อแม็กแล้วก็
อืม อืม
ตอนนี้ก็คือจะมี ล้อแม็กแบบหลายๆประเภทอะไรเงี้ยครับนั่งรถซิ่งนั่งรถกระบะ
อ่าอ่า อืม
รถยุโรปอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม
แล้วก็หลังๆก็เริ่มมีทำเป็นยางแล้วด้วยอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
ใช่แล้วก็ทีมก็คือผู้ใหญ่ชอบปั่นจักรยาน
อ่าอ่า
ก็เลยคือมาแบบว่าสนับสนุนทำให้เกิดมามีทีมกีฬา
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ใช่ใช่
พี่อะเห็น Lenso มานานมากเลยนะที่เป็นแบบกลุ่มพี่ๆที่เป็นผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ซึ่งแบบ จริงๆเขาก็น่าจะมีความอาวุโสกว่าเราเยอะเนาะแต่ว่าทุกวันเนี้ยเขาก็ยังขี่จักรยานกันอยู่ถูกไหม
ครับ ใช่ครับเขารักในการปั่นจักรยานครับแล้วก็จริงๆในสกายเลนนี่แทบจะขี่กันทุกวันเลยครับ
เออ อืม อืมอืม
ใช่ครับ
คือเท่าที่เห็นแบบพี่ๆ Lenso กลุ่มนั้นน่ะคือถ้าคุณดูเผินๆน่ะ จะไม่คิดว่านี่คือคนแก่อะ
ใช่ใช่ครับแข็งแรงมากครับแข็งแรงมาก
บางที ใช่ใช่คือเห็นแบบยิ่งพอใส่อยู่ในชุดปั่นใส่หมวกใส่แว่นน่ะคือคิดว่าอายุน่าบางคนน่าจะแค่แบบเฮ้ยเหมือนดูอาจจะ30ต้นๆอย่างเงี้ย
<laughs> ครับพี่ๆเขาดีใจตายเลยครับ
แต่ ไม่จริงๆเพราะว่าแบบคือเอาจริงๆแบบเขาไม่ได้ขี่แบบ คือไม่ได้ขี่แบบเหมือนเป็นมือใหม่อ่ะ
<laughs> ใช่ใช่ครับ
เออดูมีทักษะดูมีความแข็งแรงอะไรเงี้ย มันดูออกอะครับเออ
ครับ ก็น่าจะเป็น DNA ของแบรนด์จนมาถึงแบบว่ามาถึงเขาเรียกนะจนมาถึงกิจกรรมที่ชอบทำอะไรเงี้ย
อืม อ่าอ่า
เนี่ยอย่างการวิ่งหรือการแบบออกกำลังกายปั่นจักรยานเงี้ยก็คือทำเป็นประจำเป็นไลฟ์สไตล์ของเขาไปแล้วอะไรเงี้ยครับ
อ่าอ่า อืม
เออทุกคนยังแบบว่าแข็งแรงมากแล้วก็ดูดีมากครับ
อืมอืม อีกอย่างหนึ่ง เพิ่งเห็นน่าจะเป็นครั้งแรกหรือเปล่าที่ปีนี้ Lenso มี เป็นเฟรมใช้เฟรมเซกาใช่ไหม
อ่าครับผม
อันนี้พอจะเล่าให้ฟังได้ไหมครับว่ายังไงบ้าง
อ๋อก็คือมันเกิดขึ้นจากการที่ เราพยายามทำให้มันเป็นรูปธรรมแล้วล่ะในแบบเป็นดูเป็นทีมดูเป็นอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม
ก็เลยลองแบบ propose ดูกับทีมกับฝั่งตัวแบรนด์เซกาเองอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็โชคดีที่เหมือนแบบเขาอาจจะเล็งเห็นตรงนี้ว่าเราแบบว่าทำ branding ทำอะไรอย่างงี้ด้วยอะไรเงี้ยเลยอยากจะให้ภาพมันออกแบบชัดๆอะไรเงี้ย
อืมอืม
คือเข้าใจแหละว่าเราอาจจะไม่ได้เป็นทีมที่ เป็นทีมอาชีพไงครับ
อืมอืม
แต่ว่ามันอาจจะตรงโจทย์ของการสื่อสาร
ครับ
ของแบรนด์ของเขาคืออยากให้ทุกคนแบบว่าปั่นจักรยานอะจับต้องได้คนที่ชอบ
อืม อืม
ปั่นเป็นแบบว่ารักการปั่นกันจริงๆอะไรเงี้ย
อืม
ก็คืออยากให้เขาเห็นตรงนี้ว่าเออมันก็เป็นเฟรมที่มีสมรรถนะนะอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม
เหมาะกับการเอามาปั่นกันแบบเนี้ยเหมือนที่เราปั่นๆกันเงี้ยครับผม
อืมอืม
มีความสามารถในการแข่งขันได้อะไรเงี้ย ก็เลยมีโอกาสได้มาสนับสนุนทีมครับ
อ่า
ใช่ครับ
อันนี้จะเป็นเฟรมยี่ห้อเซกานะครับรุ่นอะไรนะครับ
อ่าจริงๆได้เราได้มาสองรุ่นครับก็คือเป็นรุ่นทั้งรุ่น
อ๋อ
Exceed
อืม
RDC ครับแล้วก็รุ่นSpear ก็คือตัวใหม่ล่าสุดที่เป็น all round
อ่า อ๋อ ครับอ่า
RDC เหมือนกันใช่ครับ
ก็คือแสดงว่าสองรุ่นนี้ก็จะแบบอีกรุ่นอันแรกอะไรนะชื่อ DC
RDC ครับมันจะเป็นตัวเขาเรียกว่าตัวท็อปของเขาแล้วกันครับ
RDC อืม
ถ้าสมมติจะเป็นสเปรย์ก็คืออารมณ์เหมือนเป็น S Work อะไรเงี้ยครับ
อ่าอ่าอ่า
อ่าใช่
อันนั้นก็จะเป็นสไตล์ aero ไหมครับ
ใช่ใช่ครับก็อ่ะมันจะมี2รุ่นใช่ไหมครับSpear เนี่ยจะเป็น all round แล้วอีกตัวหนึ่งอาจจะเป็นExceed
อืมอืม
แต่คำว่า RDC เนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นตัว มันจะมีตัวรองกับตัวท็อปใช่ไหมครับ
อ่าเข้าใจเข้าใจ
RDC ก็คือจะเป็นตัวคล้ายๆว่าถ้าเป็นสเปรย์ก็คือ S Work อะไรเงี้ยครับ
อืมอืม อ่าอ่า อ่า แล้วนอกจากเฟรมเซกานี้
อืม
เรามีสปอนเซอร์อย่างอื่นไหมครับที่เป็นเกี่ยวกับ ของจักรยานอะไรอย่างนี้ตอนนี้
อุปกรณ์ใช่ไหมครับก็ตอนนี้ก็จะมีเป็นล้อ DT Swiss ครับ
อืม
ล้อ DT Swiss นี่คือจากฝั่งเอเชียไบนะครับ
อืมอืมอืม
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นยางครับ
ยางวิตเตอเรียแล้วป่ะครับอ่า
ยางวิกตอเรีย ถูกต้องครับ <laughs> เหมือนกันเหมือนกัน
โอเควิตเตอเรียตอนนี้ใช้เป็นก็เป็นคอซาโปร
ก็จะอย่างช่วงซ้อมอย่างเงี้ยครับเราก็จะใส่เป็น
อืมอืมอืม
Corsa Next ไว้
อ่าครับ
นะครับมันก็คือมันเหมาะกับถนนมันไปได้ทุกที่อะไรเงี้ยครับ
อืมอืมอืม
แล้วก็ช่วงแข่งก็อาจจะเปลี่ยนมาใส่เป็น Corsa Pro อะไรเงี้ยครับผมใช่ครับ
อ่า แล้วตอนนี้อย่างตอนนี้เจก็ใช้เป็นวิตเตอเรียเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้ใช้เป็น29มิลแล้วยังครับ
ยังครับยังไม่ได้เปลี่ยนเลยครับ <laughs> ตอนนี้เป็นยังเป็น
อ๋อ ยังยัง
Corsa Next
อ๋อ
28ครับ
อ๋อ
ครับ
เออแล้วอันนี้เจใช้เป็น เป็น tubeless หรือว่าเป็นใช้ยังไง
อ๋อใช้เป็น tubeless ครับใช้เป็น tubeless ก็ผมว่ามันเหมาะกับการใช้ชีวิตผมดี
อืม อื อืม
<laughs> ครับผม
คืออันนี้เราใช้ tubeless ทั้งตอนมาซ้อมทั้งไปแข่งเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
ก็อย่างแข่งมันก็ยังเราอย่างมันรั่วอะไรนิดๆหน่อยๆผมว่ามันยังมีโอกาสหมดไปได้อยู่นะครับมันยังพอที่จะ
อ่าอ่าอ่า
สร้างโอกาสให้เราได้
อืมอืมอืม
แต่ว่าถ้าเป็นเหมือนกับทูบเนี่ยถ้ามันรั่วทีก็ไปเลย
อืม อืมอืมอ่าเอออันนี้ก็จริงนะคือพี่อะไม่ได้ใช้เป็น
<laughs> ครับผม
tubeless เลย
ครับ
เพราะว่าคือเข้าใจเนี่ยอย่างที่เจบอกอะเวลารั่วเวลาอะไรมันยังพอที่จะ
อืม
อาจจะมีโอกาสยังไปต่อได้แต่ถ้าเป็น เอาง่ายๆถ้าเป็นยางในอะรั่วแล้วก็รั่วเลยแต่อันเนี้ยคือสำหรับพี่มัน เน้นความสะดวกอะเพราะเราทำเองอะไรเงี้ย
ครับ
เออแล้วอย่างเจ tubeless เราทำเองไหมเราก็ใส่น้ำยาเองอะไรเลยปะ
อ๋อจริงๆมีผู้จัดการดูแลให้หมดเลยครับ
อ๋อ อันนี้คือหมายถึงว่าเป็นผู้จัดการทีม
<laughs> ผู้จัดการทีมครับพี่นุครับผมพี่นุใช่ครับผมเขาดูแลรถทั้งทีมครับผม
อ๋อพี่นุอ่าอ่าครับอ่า อืม เออตอนนี้ทีมมีกี่คนยังไงครับ
หลักๆตอนนี้น่าจะมีประมาณ10คนครับก็คือแยกตามประเภท
อืม
เป็นเอเป็นรุ่นอายุเป็นอะไรเงี้ยมีหลายๆหลายรุ่นอยู่ครับ
อ่าอ่าอ่า
ครับผม
ซึ่งในทีมนี้ก็ใช้เป็นเฟรมเซกาหมดเนาะ
ตอนนี้เป็นเซกาหมดแล้วครับใช่ครับ
อืมแล้วก็ล้อ DT Swiss
รอดีทีสวิสครับใช่ครับ
อ่า แล้วเป้าสำหรับปีนี้ มีงานแข่งอะไรที่แบบที่เน้นมั้งไหมครับแบบต้องไปอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆ goal หลักตอนนี้ของทีมน่าจะเป็นการลง ชิงแชมป์ประเทศไทยให้ครบทุกสนามอะไรเงี้ยครับผมก็คือตอนนี้ยังมีประมาณนี้อยู่แต่ว่าถ้ามันมีงานย่อยๆอย่างแบบ
อืมอืมอืม
งานชิงแชมป์ตามจังหวัดต่างๆอะไรเงี้ยครับที่เราสามารถแข่งเป็นทีมได้อะไรเงี้ย
อืมอืม อืมอืม
ก็จะไปกันพยายามไปกันให้ครบครับ
อืมอืมอืม
เพราะว่าบอกตรงๆว่าเหมือน น่าจะเป็น passion ของพวกเราแหละที่แบบว่าอยากจะขี่เป็นทีม
อืม อืมอืมอืม
มาชอบเล่นแบบ tactic กันอะไรเงี้ยครับผม
อืมอืม
มันก็จะมีความแบบขี่แล้ว sync กัน ผมก็ไม่รู้ว่าคนอื่นเขายังไงแต่ว่าเราอาจจะแบบว่าไม่อาจจะไม่ได้ซ้อมด้วยกันแต่ว่าพอมันเป็นเกม
อ่าอ่าครับ อืมอืม
road เนี่ยผมรู้สึกว่ามันมีความ
อืม
tactic ค่อนข้างเยอะ
อืมอืม
ถ้าเราอาจจะมี passion ในการขี่แบบประเภทนี้เยอะหน่อยอะไรเงี้ยครับผมครับ
อ่าอ่าครับอืมอืมอันนี้คือจะทำแค่รถอย่างเดียวก่อนเนาะ
ใช่ครับจริงๆตัวทีทีก็มีน้องมีพี่น้องที่แข่งกันอยู่อะครับแต่ว่าก็คือจะอันนี้คือจะอยู่ในงาน
อ่า
ชิงแชมป์
อืม
ครับก็จะมีมอสมี มีชองแล้วก็มีล่าสุดก็มีกุ๊กครับ
ครับ อืม
ที่จะไปขี่ งานชิงแชมป์ตามประเภทอายุครับผม
อ่า อ๋อครับ
ครับ
ยังไม่มี mountain bike หรือ gravel มีโครงการไหม
ตอนนี้ยังครับ
อืม
<laughs> มีพี่โดดนะครับก็เขาแต่ครับพี่โดดกิรเตียครับเขาก็จะขี่ตัว
อ่าอ่าโดด ครับ
Mountain Bike อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม
แต่ว่าคนอื่นๆอาจจะยังไม่ได้แบบ เขาเรียกว่ายังเป็นเสือหมอบเป็นหลักครับ
อ๋อ
ครับ
เอ้ยคืออันนี้คือโดดก็มาอยู่เลนโซเลยใช่ไหมก็คือในถ้าเขาไปแข่งตอนนี้ก็คือจะเป็นในนามเลนโซไซคลิงเลย
ใช่ครับ โซ ใช่ครับ
อ๋อ
ใช่ครับผม
อืมโอเค อ่ะก็ประมาณนี้ครับพอดีได้เจอกับน้องเจก็เลยชวนคุย อ่ะก็เดี๋ยวฉันถามอีกนิดนึงแล้วกันไหนๆก็ไหนๆเจก็คือจริงๆอันนี้ต้องบอกก่อนว่าทีมอย่างเลนโซ่เนี่ย ไม่ได้เป็นแบบเป็นทีมอาชีพที่มีเงินรายได้จากการปั่นจักรยานเราก็คือ เป็นคนที่ทำงานอื่นๆแล้วก็มาซ้อมจักรยานแข่งจักรยาน
ครับเขาเรียกว่าทีมจักรยานที่มีอาชีพครับ
อ่า อืม ใช่ใช่
<laughs> ครับครับ
อ่ะแล้วเจ แบ่งการซ้อมอะไรยังไงครับเพราะว่าเราก็ต้องทำงานหลักแล้วก็มาซ้อมจักรยานซ้อมอย่างจริงจังเลยเพราะว่าเราต้องแข่งอะไรอย่างนี้
จริงๆอย่างของผมเนี่ยมันทำงานที่ค่อนข้างที่จะเหมือนจัดการเวลาชีวิตตัวเองได้ประมาณหนึ่งอะครับผมแบบเป็นผู้กำกับโฆษณาอะไรเงี้ยครับผม
อืม ครับ
ก็จะพยายามเหมือนแบบว่าจัดการเอาเวลาซ้อมเนี่ย
อืม
มาอยู่ช่วงเช้าให้หมด
อืม
ก็มีเวลา recovery ได้ทั้งวันอะไรเงี้ยเราก็ไปทำงานอย่างอื่นอะไรเงี้ยครับผม
อ่า อืม
2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงต่อวันอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยครับผม
อืม โอเคขอบคุณน้องเจมากฮะก็ สละเวลามาคุยกันอันนี้แบบไม่ได้นัดไม่ได้เตรียมกันนะครับบังเอิญเจอสวนหลวงแล้วก็ลากกันมาแล้วก็พาหลงมานิดนึงนะครับแล้วเมื่อกี้คุยกันไปรอบนึงไม่ได้กดอัด โอเคอันนี้กดอัดแล้ว
<laughs> นานด้วยนานด้วย
นานด้วยอันนี้โอเคครับก็ขอบคุณน้องเจครับ
ครับผมมากครับ
โอเคครับ ปิดสิวะยางนี่ดูใหญ่มาก ยางกี่มิลนะครับ
28ครับ
นี่ดูอย่างใหญ่อะคือขนาดพี่29ดูเล็กไปเลยอะ
<laughs> มันเข้าร่องมาดีเลยอะพี่ อันนี้มันร่องมันใหญ่อะไอ้
เออ
inner width มันกว้าง
ดูเต็มมาก
ใช่